สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์ แทรกเตอร์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาดูรถ ไถคูโบต้า ไม่รู้ว่ารุ่นไหนมา หว่านปุ๋ยมิติใหม่ของการหว่านปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะเป็นรุ่นไหน ใช้ ล้อเล็กนะครับ หว่านปุ๋ย โอ้แบบนี้สบายเลยครับ แบบนี้วันหนึ่งหว่านน่าจะหว่านได้เป็นร้อยไร่อะ ครับ LT ใช่เปล่า L 4018นะครับคูโบต้า มิติใหม่แห่งการหว่านปุ๋ย ขึ้นคะน้าต้องใส่สโลว์ขึ้นนะครับ โอ้สูงมากเลย
เป็นนักข่าวเหรอ
<laughs>
นี่ยาใครเจมส์
ยาผมครับ
หญ้าใหม่ก็ขึ้นใหม่แล้วหญ้าเก่าตายหญ้าใหม่ก็ขึ้นมาใหม่อีก
โอ้ย ยิงขี้เหร่เลย ปีนี้
ปีที่เข้าห่าง
ต้องห่างด้วย
เกินเหตุเกินผล
ครับ เนี่ยสบายเลย
ไม่โทรไหมเจมส์
เอาเลยครับ
เอาปะ
กินมาแล้วผม
เดี๋ยว
ก็ข้าวมันห่างจังเขาก็ไม่คุ้มเด็ก
เรียกว่าไข่
<laughs>
นั่นน่ะไข่ออฟ
จะเช้า
เช้า
ชวนพี่อ๊อฟมาไป ฉีดยาเจ้าของนะมั้ง ผมเพิ่งมาดูนี่แหละไม่ได้มาดูสักที เห็นฝนตกดีเลยโอ้ไปดูนาก่อนนะ
มาบ่อยอยู่มันลุ้นมันตอนยังไม่ขึ้นน่ะแม่
ขึ้นห่าง
จะตัดสินใจหว่านข้าวเขาซะแล้ว ไข่ทิ้งหว่าน90 วันไปไง
อย่างดีนะแถบนี้ได้แถบข้างบนไม่ได้เลยนะ
รู้เหรอ
ครับ
มันมา
แล้วก็เลาะข้างบนนู้นก็ไม่ได้
มันหว่านลา
มีแต่หญ้าเต็ม
อันนี้ก็ขึ้นห่างก็เอามันอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้แหละน้ำมามันก็คงจะพอได้อยู่ดอกทุนนะ
ได้อยู่
วานใหม่ก็ฝนมันไม่ตกสักทีเนาะปีนี้หนองไม่สอฝนไม่ค่อยตก
ครับ
หว่านก็หว่านนานแล้วนะแต่มันกว่ามันจะขึ้นนะมันไม่มี
แม่มันไม่โดนฝนสักทีนี่นะ
มา 4-5 รอบเรามาโกยดูข้าว
<laughs>
เห็นเม็ดยังไม่เน่าก็ใจเย็นเห็นเม็ดยังไม่เน่าก็ใจเย็น ลุ้นจะตายนะ ขึ้นจนหมดจนจะฉีดยาหมดแล้วนะนี่ยังไม่ได้ ขึ้นหมดเลย
ดีแต่นาโคกเนี่ยนะ